imoo Z7 นะครับ เป็นนาฬิกาที่สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับ สีฟ้านะครับ imoo Z7 ตัวนี้นะครับ เป็นนาฬิกาที่สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ พร้อมระบบ GPS ติดตามตัวลูกๆของเราได้นะครับ มาพร้อมกล้อง 2 ตัวนะครับ มีกล้องหน้านะครับ ขนาด 2 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้องหลังนะครับ วิธีกดกล้องหลังนะครับ นี่นะครับ เป็นกล้องหลังขนาด 5 ล้านพิกเซลนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวใส่ซิมนะครับ แล้วก็เป็นตัววัดชีพจรนะครับ วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ วัดอุณหภูมินะครับ ติดตามสุขภาพของลูกได้นะครับ GPS ที่แม่นยำนะครับ โทรเข้าโทรออกรับสายได้นะครับ ติดตามว่าลูกเราอยู่ตำแหน่งไหนได้ตลอดทั้งวันนะครับ พร้อมแอปพลิเคชันนะครับ ที่พ่อแม่สามารถโหลด แล้วก็สร้างกลุ่มครอบครัวได้นะครับ สามารถป้องกันการโทรเข้าโทรออกจากเบอร์ภายนอกได้นะครับ รุ่นนี้นะครับจะมี 2 สีนะครับ มีสีฟ้ากับสีชมพูนะครับสำหรับผู้ปกครองท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถไปดูที่ศูนย์บริการได้นะครับ imoo Z7